เมื่ออดีตสมาชิกหน่วยรบพิเศษได้รับหน้าที่ให้รักษาความปลอดภัยนักข่าว แต่ทว่าดันเกิดการรัฐประหารขึ้น ระหว่างการให้สัมภาษณ์ทำให้พวกเขาต้องหนีการตามล่าจากกลุ่มที่ต้องการยึดอำนาจ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับพวกเรา PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Freelance หนังปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ และถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับเรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่เมสันพลทหารหน่วยรบพิเศษวัยเก๋าที่ได้รับคำสั่งให้ไปจัดการบุคคลตามเป้าหมายที่เขานั้นได้รับ แต่ทว่าตอนนั้นก็ดันเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์ตก เขาได้รับบาดเจ็บจนเป้าหมายชีวิตที่แสนสุขของเขาที่เคยวางไว้ได้จางหายลงไปโดยร่างกายของเขาที่ไม่พร้อมเป็นไปดั่งที่ใจหวัง เมื่อเวลาผ่านไปเมสันนั้นก็ได้มาส่งเคซี่ ลูกสาววัยแปดขวบที่ค่อนข้างนิสัยโตกว่าวัยที่โรงเรียน เธอเล่าให้เมสันฟังว่าที่โรงเรียนนั้นมีผู้ชายทำท่าจะจุ๊บเธอด้วย เมสันจึงบอกว่าให้เคซี่นั้นต่อยเข้าไปที่คอหอย เขาจะได้ไม่กล้ามายุ่งกับลูกอีก และเคซี่นั้นก็เล่นมุกสุดแสบว่าจะให้เตะเป้ามันเลยไหม ด้านเมสันก็บอกลูกว่าอย่าดู TikTok มากเกินไป แต่เคซี่นั้นก็ยังเล่นมุกเดิมอยู่ดี หลังจากส่งเคซี่เสร็จแล้ว เมสันก็มาทำงานเป็นทนายความที่ต้องทนรับฟังแต่ปัญหาที่เขามองว่าสุดแสนจะน่าเบื่อจนกระทั่งเซบาสเตียน เพื่อนเก่าในหน่วยรบพิเศษที่ผันตัวมาเปิดบริษัทรักษาความปลอดภัยเอกชน ที่มีทั้งทหารและตำรวจที่ทำงานอยู่ และเมื่อเซบาสเตียนพูดเข้าประเด็นที่เขานั้นพาเมสันมาที่นี่ก็เพราะว่าเซบาสเตียนนั้นอยากขอให้เมสันช่วยด้านแคลร์นักข่าวสาวชื่อดังที่ถูกรับเชิญจากประธานาธิบดีเวเนกัส ประธานาธิบดีในระบอบเผด็จการที่ผู้คนต่างเกลียดชัง ซึ่งในตอนนั้นเมสันยังไม่ตกปากรับคำอะไรกับเซบาสเตียน แต่เมื่อพอเขากลับไปเจอหน้าภรรยาและลูก ภรรยาของเขาก็ไม่พอใจกับหน้าที่พ่อที่เขานั้นทำ และบอกว่าจะให้เคซี่นั้นไปอยู่กับแม่ของเธอ แต่เมสันเนี่ยก็บอกว่าเขานั้นจะไปเอง เมื่อเกิดการผิดใจกันขึ้น นั่นจึงเป็นแรงจูงใจให้เขานั้นได้มีโอกาสกลับไปทำตามความฝันของตัวเองเสียที เวลาต่อมาเมสันนั้นมารับแคร์ แต่แคร์เนี่ยก็เข้าใจผิดว่าเขาคือแฟนคลับที่มาขอลายเซ็นแต่พอเมสันอธิบายว่าเขามาจากบริษัทรักษาความปลอดภัย แคร์นั้นก็เข้าใจ และแถมยังใช้เขายกกระเป๋าอีกด้วย ซึ่งต่อมาทั้งคู่นั้นก็เดินทางมาจนถึงเมืองที่ประธานาธิบดีเวเนกัสอยู่ ซึ่งเวเนกัสนั้นเข้ามาต้อนรับแคร์อย่างอบอุ่น แต่ก็ปนความเจ้าชู้ที่เขานั้นมองมายังเธอด้วย จนเมื่อเขาพาแคร์และเมสันไปเยี่ยมชมเมือง ก็ได้เห็นชัดเจนว่าเวเนกัสเป็นที่รักแก่ประชาชนมาก จนเด็กนั้นยังยกนิ้วให้ เมสันนั้นก็แอบขำกับนิ้วที่เด็กคนนั้นชูขึ้นมา เวเนกัสรู้สึกขายหน้าจึงชวนพาทั้งสองนั้นไปที่อื่นกัน แต่ระหว่างทางก็ได้เกิดเรื่องเหนือความคาดหมาย เมื่อรถถังขนาดใหญ่ได้ปาระเบิด และเกิดการต่อสู้กันขึ้นกับการ์ดของเวเนกัส ในครั้งแรกเมสันนั้นก็อึ้ง เพราะเหตุการณ์ตรงหน้านั้นทำให้เขานึกหวนไปถึงความเจ็บปวด ในอุบัติเหตุที่เขานั้นเคยประสบ แต่เมื่อแคร์พยายามตะโกนเรียกเมสัน เขาจึงหลุดจากภวังค์และมาทำหน้าที่ของตัวเอง เมสันนั้นให้ทั้งสองคนคาดเข็มขัดให้แน่น ก่อนที่เขาจะขับรถพุ่งชนรถของอีกฝ่าย แต่ว่ามันก็ไม่เป็นผล ซึ่งทหารในรถถังก็เตรียมระเบิดจะปะทุใส่พวกเขาทั้งสามคนแต่ทว่าเมสันนั้นก็สามารถถอยรถหลบระเบิดได้ทันอย่างเฉียดฉิวเมสันลงมาคุ้มกันแคร์และเวเนกัสข้างล่างเขานั้นยิงเหล่าทหารที่ลงมาจากรถถังแต่ในระหว่างนั้นเองเขาเนี่ยก็เกิดอาการเจ็บหลังขึ้นมาด้วยเนื่องจากช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาได้แต่นั่งเป็นทนายและไม่ได้ใช้ร่างกายแบบนี้เลยเมื่อเมสันจัดการกับเหล่าผู้หวังร้ายทั้งหมดทั้งสามคนจึงมุ่งหน้าเข้าไปในป่าเพื่อหลบหนีและเพื่อไม่ให้ตนนั้นกลายเป็นเป้านิ่งแต่ทว่าในป่าเมสันนั้นก็เกิดไม่พอใจเวเนกัสเพราะเขานั้นเอาแต่อวดดีจนเมสันนั้นเกือบจะยิงเขาแต่แคร์เนี่ยก็เข้ามาห้ามไว้เมสันจึงลดปืนลงด้านเวเนกัสก็เล่าให้ฟังถึงคนที่เขาสงสัยคร่าวๆว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำรัฐประหารครั้งนี้หรือไม่และเขายังเสนอให้เมสันและแคร์ไปยังเมืองหลวงแต่เมสันนั้นก็ปฏิเสธทั้งสองคนเดินแยกมาจากเวเนกัสแต่ในขณะนั้นแคร์เนี่ยก็บ่นว่าเธอนั้นต้องทำข่าวของเวเนกัสเกี่ยวกับเหตุการณ์ตอนนี้เพราะการที่เธอได้รางวัลนักข่าวยอดเยี่ยมไม่ได้มาเพื่อทำข่าวที่มันเล็กหรือกระจอกในสายตาของเธอฉะนั้นงานนี้จึงควรค่าแก่สิ่งที่เธอควรได้รับเมื่อเดินเข้ามาในป่าเรื่อยๆโทรศัพท์ดาวเทียมจากบริษัทรักษาความปลอดภัยก็ได้ติดต่อมาว่าจะเข้ามารับพวกคุณในสองนาทีให้เดินไปยังลานโล่งที่เฮลิคอปเตอร์สามารถจอดได้ หลังจากวางสายไม่นานก็มีเฮลิคอปเตอร์เตรียมมาจอดเมสันนั้นก็กำลังจะพาแคร์ไปขึ้นฮอแต่ไม่นานสัญญาณที่บอกว่านั่นไม่ใช่ฮอของตัวเองก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อฮอนั้นเริ่มปล่อยระเบิดลงมาใส่เขาทั้งสองเมสันเนี่ยก็พาแคร์วิ่งหนีสุดชีวิตพวกเขานั้นเดินฝ่าลำธารน้ำสูงและวิ่งฝ่าดงป่าเข้ามาเพื่อหนีระเบิดที่ยิงจ่อมาตามหลังติดๆให้ทันซึ่งในตอนนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็ยังคงวนไล่ล่าตามเมสันกับแคร์เมสันเนี่ยก็พยายามเล็งปืนไปที่ฮอลำนั้นและแคร์นั้นก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้เพื่อเก็บภาพข่าวแต่เรื่องที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นเมื่อเมสันนั้นลดปืนลงก็เห็นว่าฮอลำนั้นกำลังพุ่งตรงมาที่พวกเขาซึ่งฮอนั้นก็พุ่งมาตกตรงหน้าของเมสันทั้งสองจึงพากันวิ่งหนีเข้าไปในป่าอีกครั้งและแคร์นั้นก็ได้พลัดหลงกับเมสันเข้าส่วนฝ่ายกบฏนั้นก็คอยจับตาและตามแคร์ไปเรื่อยๆแต่ทว่าแคร์นั้นก็ไหวตัวทันและรีบหลบเข้าไปในซอกระหว่างต้นไม้ซึ่งกบฏทั้งสองคนก็พยายามสะกดรอยตามเธอแต่ก็เป็นตอนเดียวกันกับที่เมสันเข้ามาแย่งปืนของคนร้ายเอาไว้ได้และเกิดการต่อสู้เพื่อแย่งปืนกันแต่ทว่าเมสันนั้นก็เสียหลักเพราะโดนต่อยเข้าที่เบ้าตาเขาจึงโดนกบฏรัดคอเอาไว้เมสันเนี่ยก็พยายามถอยหลังชนต้นไม้เพื่อให้กบฏที่รัดคอเขาอยู่นั้นหลุดออกไปแต่ว่ามันก็ไม่หลุดสักทีนะครับเมสันจึงกระแทกศอกเข้าไปที่ท้องของกบฏจนสามารถจัดการมันและเอาชีวิตรอดมาได้ซึ่งเมสันนั้นก็หายใจหอบถี่ก่อนจะบ่นออกมาว่าเป็นทนายก็ดีอยู่แล้วจากนั้นจึงไปถามแคร์ว่าเธอนั้นปลอดภัยไหมในจังหวะที่เขาเผลอกบฏอีกคนเนี่ยก็ได้เอากระบอกปืนกระแทกหน้าเมสันเขาอย่างจังก่อนที่จะถามออกมาว่าเวเนกัสอยู่ที่ไหนแต่ยังไม่ทันที่เมสันจะได้ตอบอะไรก็มีเสียงปืนดังขึ้นพร้อมกับเลือดของกบฏคนนั้นที่สาดกระจายเขานั้นล้มลงจนเผยให้เห็นเวเนกัสที่อยู่เบื้องหลังเวเนกัสนั้นยิงศพที่แน่นิ่งซ้ำด้วยความโกรธก่อนจะเปลี่ยนอารมณ์เอาผ้าเช็ดหน้าพุ่งปรี่มาเช็ดเข้าที่ใบหน้าของแคลร์และกล่าวขอโทษที่ทำให้เธอนั้นตกใจ เมสันถามเวเนกัสว่าโผล่มาจากไหนเนี่ยแถมยังมีปืนด้วยด้านเวเนกัสก็ตอบว่าเขาจะเป็นจอมเผด็จการโรคจิตได้ยังไงถ้าเขาไม่พกปืนเมสันก็เอออไปตามน้ำของเวเนกัสและเวเนกัสนั้นก็เก็บปืนลงและหันไปสนใจแคร์ต่อแล้วก็ไม่ได้สนใจคำขอบคุณของเมสันแม้แต่น้อยที่เขานั้นเอ่ยขอบคุณที่เข้ามาช่วยแถมยังคงความอวดดีไว้ดังเดิมต่อมานายพลวาสเกตหลานชายตัวดีของประธานาธิบดีเวเนกัสที่เวเนกัสนั้นมองว่าเขาเป็นคนโง่ในตอนนี้พวกเขาก็มาตรวจซากฮอที่ตกพร้อมกับทหารคนอื่นซึ่งวาสเกตนั้นก็โดนต่อว่าว่าเขานั้นทำให้ลูกค้าของหุ้นส่วนไม่พอใจที่ไม่สามารถฆ่าเวเนกัสได้แถมยังถูกขู่อีกด้วยวาสเกตเนี่ยก็มีทีท่าหวาดกลัวแล้วก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรอีกนะครับ ตัดมาทางพวกเมสันพวกเขาเนี่ยก็นั่งพักล้างหน้าอยู่ริมธารด้านแขกก็ได้เข้ามาพยายามคุยดีๆและถามเรื่องส่วนตัวของเมสันแล้วก็ได้ทราบว่าเมสันนั้นเคยเจ็บหลังแถมยังแยกกันอยู่กับภรรยาอีกด้วยเมสันเนี่ยก็เริ่มตัดพ้อว่าเขาคงเหมาะกับการใช้ชีวิตแบบนี้มากกว่าการใช้ชีวิตแบบปกติแบบที่ทำงานที่มั่นคงดูแลภรรยาและลูกตามหน้าที่เป็นสามีและพ่อที่ดีแค่เนี่ยก็ถามเขาว่าทำหน้าที่บริการนานหรือยังซึ่งเมสันก็นั่งนับสักพักก่อนจะบอกว่าสามวันด้านแคนั้นอึ้งกับคำตอบก่อนจะบอกว่าทางบริษัทบอกว่าเมสันนั้นเก่งที่สุดแล้วเมสันก็รีบอธิบายว่าเขานั้นเก่งจริงดูจากที่เขาสอยฮอล่วงสิซึ่งแคนั้นก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะชมเมสันว่าโคตรเท่เลยเมสันขำกับคำชมนั้นก่อนที่หนังจะตัดไปที่เวเนกัสเขาได้พาเดินเข้ามายังหมู่บ้านซาบีนาที่เขาบอกว่านั่นเป็นบ้านของเขาและเมื่อเข้าไปในหมู่บ้านก็เจอกับเออร์เนสโตเพื่อนเก่าของเวเนกัสที่เป็นผู้นำหมู่บ้านนี้พร้อมทั้งเบเนโตลูกเขยของเออร์เนสโตที่จะพาทั้งสามคนไปส่งในเมืองวันพรุ่งนี้เมสันเนี่ยก็ถามว่าพรุ่งนี้เหรอด้านเวเนกัสจึงตอบว่าที่นี่นั้นไม่มีคนเดินทางกลางคืนกันหรอกและทั้งสามคนก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำด้านแคนั้นก็ยกเก้าอี้มาเตรียมพื้นที่ในการสัมภาษณ์ส่วนเมสันนั้นจะช่วยถ่ายเมื่อเริ่มการสัมภาษณ์แคนั้นก็สวมบทบาทนักข่าวถามอย่างมืออาชีพเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เวเนกัสเพิ่งรอดจากเหตุการณ์ลอบสังหารเวเนกัสนั้นตอบอย่างจริงใจว่าเขานั้นรู้สึกเศร้าก่อนจะเผยความจริงว่าแผ่นดินของเขาถูกคนนอกขโมยเหมืองแร่ในดินมาขายกันนักต่อนักแล้วและต่างประเทศนั้นก็ไม่ได้ยินดีกับการมีประธานาธิบดีแบบเขาอยู่และแท้จริงแล้วคนที่ยิ่งใหญ่ในประเทศนี้กลับเป็นนักธุรกิจที่จ้องจะเอาเปรียบประชาชนเอาเหมืองแร่ไปสร้างผลประโยชน์แก่ตนเองและกดราคาทำให้ประชาชนนั้นลำบากแต่ว่าเขาในฐานะประธานาธิบดีจะพยายามไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นซึ่งเวเนกัสหันไปพูดกับกล้องที่เมสันถืออยู่ด้วยความมุ่งมั่นและเขานั้นก็สามารถซื้อใจคนในหมู่บ้านที่ยืนฟังอยู่ไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์และในค่ำคืนนั้นเองพวกเขานั้นก็ได้จัดงานเลี้ยงฉลองกันเกิดขึ้นและเวเนกัสก็เอ่ยชมเมสันที่ทำให้เขารอดชีวิตมาได้ทุกคนนั้นก็เต้นรำกันอย่างสนุกสนานจนกระทั่งงานเลี้ยงจบลงด้านแคนั้นเธอเนี่ยเดินมาในชุดที่ใส่เพียงเสื้อผ้าสีขาวก่อนจะถามเมสันว่าอยากเล่นเกมไหมและถ้าใครชนะได้เตียงไป ซึ่งเธอนั้นก็เดินโชว์รอยสักที่ต้นขาของเธอพร้อมกับถามเมสันว่ารู้ที่มาของมันไหมและเมสันนั้นก็ตอบถูกจนไปถึงสีข้างที่เธอสักภาษาละตินเอาไว้เมสันนั้นก็มองอย่างประหม่าก่อนที่แคร์จะเข้าไปใกล้ๆและโชว์รอยสักที่หลังใบหูด้านแคร์นั้นก็จะดึงเมสันเข้ามาจูมูแต่ทว่าเมสันเองนั้นก็หลบไปและบอกเธอว่าเขาทำไม่ได้ด้านแคร์ก็ถามว่าเขายังรักภรรยาอยู่หรอเมสันนั้นก็ตอบว่าใช่ซึ่งแคร์นั้นก็บอกออกไปด้วยความเสียดายเล็กน้อยว่าจังหวะไม่ตรงกันเลยก่อนจะบอกราตรีสวัสดิ์และเข้าไปยังห้องนอนของตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้นเมสันนั้นจะพาแคร์กลับแต่แคร์เนี่ยก็นึกขึ้นมาได้ที่เธอสัมภาษณ์แค่นั้นมันพอแล้วหรอเพราะว่ามันเป็นเพียงคำพูดจากเวเนกัสที่พูดอยู่ด้านเดียวและจะพูดให้ตัวเองดูดีก็ได้ ในตอนนั้นเองเวเนกัสที่เอามื้อเช้ามาให้แคร์ก็ได้ยินพอดีนะครับจึงเห็นด้วยและอยากให้เธอนั้นสัมภาษณ์ต่อด้านเวเนกัสเองก็สงสัยว่าสรุปแล้วเมสันถูกส่งมาเพื่ออะไรพอแค่คุ้มกันแค่อย่างเดียวไม่ต้องใช้คนมีฝีมือระดับเขาก็ได้เมสันเนี่ยก็ยังสงสัยในคำพูดของเวเนกัสเหมือนกันจึงโทรถามหาเซบาสเตียนว่าที่จริงแล้วเขานั้นถูกส่งมาที่นี่เพื่ออะไร และแล้วเขาเก็ได้คำตอบนะครับว่าเมสันนั้นถูกส่งมาเพื่อฆ่าเวเนกัสเมสันนั้นก็บ่ายเบี่ยงในสิ่งที่ได้ยินแต่เซบาสเตียนเนี่ยก็บอกว่าให้เขานั้นคิดง่ายๆแค่แก้แค้นเรื่องที่เวเนกัสเคยทำคอตกได้ล้มตายและได้รับบาดเจ็บต่อมาเมสันนั้นก็โทรกลับมาที่บ้านของเขาซึ่งเคซี่ก็เป็นคนรับสายเมสันบอกรักเคซี่ก่อนจะขอคุยกับภรรยาของเขาและเขาก็ได้บอกรักกับภรรยาพร้อมกับบอกว่าเขานั้นจะรีบกลับไปให้เร็วที่สุดเมสันเนี่ยก็หยิบปืนออกมาก่อนจะรีบเดินพุ่งตรงไปที่เวเนกัสด้านเวเนกัสนั้นก็หันมามองเมสันเดินเลยเวเนกัสไปและพูดขึ้นมาว่าคืนนี้เราจะข้ามชายแดนซึ่งเขานั้นก็พยายามจูงแคร์ไปแต่เวเนกัสเนี่ยก็ห้ามไว้เมสันก็ขึ้นเสียงใส่เวเนกัสและบอกว่าหรือจะให้เขานั้นจัดการกับเวเนกัสเพราะตัวเวเนกัสเองก็รู้อยู่แล้วว่าเมสันนั้นถูกส่งมาเพื่ออะไรแต่ในขณะเดียวกันรถของฝั่งทำรัฐประหารก็ขับเข้ามาพวกเขานั้นลงมาก่อนจะถามว่าเวเนกัสอยู่ไหนและจะทำร้ายเออร์เนสโตด้านเวเนกัสที่เห็นแบบนั้นก็รีบออกไปแสดงตัวเพื่อปกป้องเออร์เนสโตส่วนเมสันกับแคร์ก็ขี่ม้ามาคนละตัวเพื่อเตรียมตัวหนีในขณะที่เวเนกัสกำลังตกในที่นั่งลำบากเมสันนั้นก็เปลี่ยนใจควบม้าเข้ามาและพาเวเนกัสหนีพวกเขานั้นขี่ม้าหลบกระสุนจากทหารรับจ้างเวเนกัสกับเมสันนั้นปลอดภัยดีแต่แคร์ดันตกจากม้าและโดนทหารจับตัวไป เวเนกัสนั้นก็พาเมสันมาเจอกับเพื่อนเก่าเพื่อแวะพักจิบกาแฟและเมสันเองก็ได้รู้ความจริงว่าที่จริงแล้วเวเนกัสเองนั้นก็ไม่ใช่คนที่ไม่ดีอะไรแถมยังรอบรู้และเฉียบคมอีกด้วยและที่สำคัญเวเนกัสไม่ได้เป็นคนทำให้ฮอของเมสันตกในวันนั้นแต่ว่าเป็นโคฮอสต่างหากที่เป็นตัวการต่อมาเมสันก็มายืนที่ลานกว้างก่อนที่รถถังของทหารรับจ้างจะมาจอดผู้พันโคฮอสทหารจอมรบที่หวังผลประโยชน์จากประเทศนี้แท้จริงได้เข้ามาเอาปืนจ่อเมสันและเมสันเนี่ยก็ทำอย่างนั้นเช่นเดียวกัน โคฮอสนั้นก็บอกว่าให้เมสันเนี่ยทำตามที่เขาได้รับคำสั่งมาเถอะแต่ว่าเมสันก็ไม่ยอมโคฮอสจึงเอาแคร์มาขู่เพื่อเป็นตัวประกันด้านเมสันที่ไม่มีทางเลือกก็เลยต้องจำใจนะครับแต่ในตอนนั้นเองเวเนกัสก็โผล่มาพร้อมกับประชาชนจำนวนหนึ่งที่ถือป้ายประท้วงวิ่งกูกันเข้ามาและก็มีจังหวะให้เมสันกับแคลร์สามารถหนีออกมาได้เมื่อหนีมาได้แคลร์นั้นก็จะไลฟ์สดเพื่ออัปเดตข่าวแต่เวเนกัสอยากยืนไลฟ์ข้างหลานชายของเขามากกว่าส่วนเมสันก็บอกว่าจะเข้าไปเจอวาสเกตได้ยังไงจะโดนยิงตายเอาสิเวเนกัสเนี่ยก็บอกว่ามีอีกทางหนึ่งและเขานั้นก็พาทั้งสองมุดมายังอุโมงค์ที่เขานั้นทำไว้เพื่อหลบหนีจากการถูกลอบฆ่าและเข้ามาถึงด้านในที่วาสเกตอยู่ได้ซึ่งวาสเกตเนี่ยก็ตกใจที่ยังเห็นลุงของเขานั้นปกติครบถ้วนและพยายามจะหนีเวเนกัสก็บอกวาสเกตว่าให้เขานั้นใจเย็นก่อนเวเนกัสไม่ได้มาเพื่อจะทำร้ายเขาและเขาก็พูดกับหลานอย่างใจเย็นเวเนกัสแนะนำเมสันกับแคร์ให้วาสเกตรู้แต่วาสเกตเนี่ยก็ถามว่าแคร์นั้นทำอะไรอยู่เธอจึงตอบว่าไลฟ์สดให้คนทั้งโลกได้เห็นเวเนกัสพยายามโน้มน้าวอย่างจริงใจกับวาสเกตว่าพวกที่เขาจ้างมาเก็บเวเนกัสน่ะพอวาสเกตหมดประโยชน์พวกนั้นก็จะฆ่าวาสเกตทิ้งและประเทศพานโดเดียที่ไม่มีใครสนใจไม่ควรถูกควบคุมโดยเหล่าบริษัทใหญ่พวกเราไม่ควรเป็นอสูรร้ายของประเทศนี้วาสเกตเนี่ยก็ยอมเชื่อตามที่เวเนกัสพูดแต่ทันใดนั้นเองนายพลนายหนึ่งก็เดินเข้ามาและยิงเข้าไปที่หน้าอกของเวเนกัสด้านเมสันก็กระโดดเข้าไปคุ้มกันแคร์ก่อนที่เวเนกัสที่ล้มลงไปจะควักปืนออกมายิงนายพลคนนั้นจนตายไปเมสันเข้ามาดูอาการของเวเนกัสก็เห็นเขานั้นลุกขึ้นมาและหยิบกระสุนออกมาโชว์ให้ดูก่อนจะบอกว่าเสื้อสูทตัวนี้กันกระสุนและก็หัวเราะออกมาแล้วก็บอกกับเมสันว่าเดี๋ยวตัดให้ตัวหนึ่ง ตัดมาที่ด้านของวาสเกตที่ตกใจอยู่เขานั้นก็โดนยิงอย่างจังวาสเกตล้มลงในอ้อมกอดของเวเนกัสพร้อมเลือดที่ออกจำนวนมากวาสเกตพยายามจะขอโทษเวเนกัสแต่เวเนกัสเนี่ยก็ทำเสียงให้วาสเกตนั้นเงียบเอาไว้เชิงปลอบว่าไม่เป็นไรก่อนที่วาสเกตนั้นจะค่อยๆแน่นิ่งไป เวเนกัสเอามือไปปิดตาของหลานชายก่อนจะร้องไห้ออกมาแต่ยังไม่ทันไรเหล่าทหารในประเทศก็บุกเข้ามาเตรียมยิงใส่เวเนกัสแต่เขาก็โน้มน้าวให้เหล่าทหารนั้นสำนึกรักประเทศได้และหันไปสู้กับเหล่าที่ก่อรัฐประหารด้านเมสันนั้นก็ยิงปกป้องแคร์และเวเนกัสเอาไว้ซึ่งทั้งสามคนวิ่งหนีเอาหัวซุกหัวซุนและเมสันก็ยิงคุ้มกันให้กับทั้งสองคนเวเนกัสพาเมสันกับแคร์มาหลบในห้องสมุดของเขาแต่ว่าจู่ๆไฟนั้นก็ดับลงเวเนกัสจึงเปิดประตูลับก่อนจะพาทั้งสองคนหนีออกมาข้างนอกแต่ก็ไม่วายนะครับโดนไล่ยิงเหมือนเดิมจนพวกเขาต้องหนีไปยังอีกด้านหนึ่งของตึกอยู่ดีด้านเมสันก็บอกให้เวเนกัสกับแคร์นั้นหนีไปก่อนส่วนเขานั้นจะจัดการตรงนี้เองและเมสันก็กระโดดหลบระเบิดจนตกบันไดและหลังของเขาก็รู้สึกเจ็บขึ้นมาอีกครั้งแต่ก็ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับโคฮอสที่พยายามจะเอามีดมาแทงเขาและทั้งสองคนนั้นก็ต่อสู้กันจนตกบันไดหลายรอบและหลังของเมสันนั้นก็ได้รับการกระแทกหลายครั้งเมสันคิดว่าเขานั้นเกือบไม่รอดแล้วเมื่อโคฮอสเอามีดมาจ่อที่หน้าเขาและเมสันก็แทบจะต้านแรงของโคฮอสไม่ไหว เนื่องจากองศาของการต่อสู้ และเมสันเองก็เกิดอาการบาดเจ็บที่หลังมานานมากแล้ว แต่ก็โชคดีนะครับที่ตอนนั้นแคร์เข้ามาต่อยไปที่กระเดือกของโคฮอสอย่างแรง จนมันนั้นล้มไป แคร์พาเมสันมายังจุดที่เวเนกัสอยู่ ด้านเวเนกัสก็คอยหลบหลังทหาร และแคร์เองนั้นก็ถือโทรศัพท์เพื่อถ่ายทอดสดอยู่ตลอดเวลา เวเนกัสขอความช่วยเหลือจากเมสันให้ช่วยเขาที และเมสันเองนั้นเขาเนี่ยก็หยิบปืนจากทหารที่ล้มตาย และกราดยิงเข้าไปยังทหารของฝ่ายตรงข้ามอย่างรัว จนแคร์ที่ไลฟ์อยู่ถึงกับต้องหันกล้องมาที่เมสัน เพราะเขาเนี่ยโคตรเท่โคตรเท่และเวเนกัสเองก็มองมาที่เมสันด้วยสายตาที่ชื่นชมเช่นเดียวกัน จนในที่สุดทหารของฝั่งเซบาสเตียนก็เข้ามาช่วย ด้านเมสันก็แนะนำเวเนกัสให้เซบาสเตียนรู้จัก เขานั้นยิ้มให้เวเนกัสได้บอกว่าอย่าเพิ่งตายนะ ด้านเวเนกัสก็ยิ้มตอบ และข่าวทุกสำนักงานตอนนี้ก็เล่าถึงสถานการณ์ในตอนนี้ด้วยนะครับ และทั่วโลกก็รู้ความจริงว่าเวเนกัสนั้นไม่ใช่เผด็จการชั่วร้ายอย่างที่โดนกล่าวหาเอาไว้ในวันแถลงข่าว เมสันก็ถามว่าในห้องนี้มีคนเกลียดเวเนกัสกี่คน ด้านเวเนกัสก็ชะเง้อไป แล้วก็นับดูนะครับ ก่อนจะบอกว่าครึ่งห้อง ก่อนที่เขาจะนับอีกที และก็บอกว่าตอนนี้น่าจะมากกว่าครึ่งแล้ว เมื่อมาอยู่ที่หน้าโพเดียมในการแถลงข่าว เวเนกัสก็บอกว่าเขาไม่ใช่ประธานาธิบดีแล้ว และจะมีรัฐบาลมารักษาการแทน และงบประมาณทั้งหมดจะถูกใช้ไปที่สุขภาพ และการศึกษาของชาวพานโดเนีย คนจนในประเทศจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันทุกคน เมื่อทุกอย่างจบลง เมสันก็ขับรถมาจอดที่หน้าบ้านของเขา และก็เจอกับเคซี่ และภรรยายืนอยู่ เคซี่วิ่งเข้ามากอดเมสันด้วยความดีใจ และเมสันเองนั้นก็ได้มอบของขวัญจากพานโดเนียให้แก่เธอ ส่วนภรรยาอันเป็นที่รักของเขาก็มายืนตรงหน้า เมสันก็บอกว่าสามีที่ไม่ได้เรื่องนั้นได้ตายไปแล้ว และขอโอกาสใหม่กับเธอ ต่อมาในตอนที่พวกเขาขับรถออกจากบ้านไปด้วยกัน ก็มีข้อความจากเวเนกัสเป็นของขวัญที่เขานั้นอยากมอบให้เมสัน ซึ่งเมสันนั้นเขาก็จอดรถและเข้าไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนจะพบว่ามีเงินมากกว่า ห้า ล้านดอลลาร์ถูกโอนเข้ามาในบัญชีของเขา ด้านเมสันก็กลับมาขึ้นรถและบอกครอบครัวว่าวันนี้เราเปลี่ยนแผนไปเที่ยวกันเถอะ ซึ่งภรรยาและลูกสาวก็ต่างดีใจกันมากนะครับ และเมสันเองนั้นก็รับรู้ว่านี่แหละคือชีวิตที่เขาต้องการ ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะจบลงนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้นั้นก็เป็นงานแอคชั่นและ comedy ด้วยนะครับ ถึงเนื้อเรื่องจะไม่มีอะไรมาก แต่หนังเรื่องนี้นั้นก็สนุกและดูเพลินด้วย แล้วหนังเรื่องนี้พระเอกของเราเนี่ยก็คือจอห์นซีนา นักแสดงนำชายด้วยนะครับโดยหนังเรื่องนี้ก็รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดห้า คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายก่อนจากกัน ผมก็ขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์และหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และในวันนี้พวกเรา PUG Studio ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ